สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วค่ะ เราก็ยังลุยกันต่อค่ะทุกคน ยังลุยกันต่อ มื้อนี้มาคนเดียวเนาะค่ะ บ่ได้มากับมาดาม หรือบ่ได้มากับโทมัสเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของต้อ เก็บอยู่ริมทางนี่แหละค่ะ ใกล้ๆ รถนี่แหละค่ะ ที่คนเห็นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนต้อก็สิได้ไปกับมาดามบ้านนาเนาะค่ะ เพราะว่าหยุดตรงกันเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ขอมาคนเดียว ลุยคนเดียวก่อนนะคะทุกคน ฉายเดี่ยวค่ะวันนี้ค่ะ มากับ FC นี่แหละค่ะ FC มาเป็นหมู่ต้อเด้อ เหมือนเดียวจ้ะ ให้ FC มาเป็นหมู่ในป่าคือเก่าเนาะจ้ะ เขามาหาเก็บเห็ดเป็นหมู่กับต้อเด้อ เหมือนเนี่ยค่ะ เราจะลุยไปด้วยกันนะคะ เก็บจนกว่าเขาจะเลิกขาย ไม่เลิก บ่เลิก เอ้ย เก็บจนกว่าเขาสิเลิกซื้อเนาะค่ะ ไม่เลิกซื้อก็บ่เลิกเก็บเนาะค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันทันได้หนาวอยู่เนาะค่ะ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนะคะ เกสรเขา ได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะพี่น้อง จริงๆ ก็อยากได้หลายนะคะ จริงๆ ก็อยากได้หลายอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าการเก็บเห็ดถือกล้องนำ ถ่ายคลิปไปนำนี่มันลำบากเด้พี่น้อง มันลำบากอยู่ค่ะ บ่คือตอนเฮาว่านั่นเก็บมือบ่ถือกล้องเอามือ นี่ค่ะ บ่คือเฮาเก็บเองที่บ่ต้องถ่ายคลิปเนาะค่ะ มีดตัวนี้ก็เริ่มเบิดคมแล้วล่ะพี่น้อง บ่ต้องเสียวนำต้อดอกเด้อค่ะ มันบ่คมแล้วค่ะ เพราะว่านั่น หามีดตัดเห็ดของสามีบ่พ้อ นึกว่าอยู่ในรถ มันบ่อยู่ในรถ เราก็ลุยกันต่อนะคะ คลิปต่อไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ คลิปสั้นๆ แต่มีความสนุกนะคะทุกคน คลิปสั้นแต่ก็สนุกสนาน พูดมากไปหน่อยนะคะ อยู่ในป่าคนเดียวต้องขอเอาเสียงตัวเองเป็นเพื่อนนะคะ เยอะอยู่เด้พี่น้อง เยอะอยู่จ้ะ เบิ่งต่อสิเบิ่ง นี่จ้ะ เต็มอยู่ค่ะ ไปทางนั้นค่ะ แต่ว่าก็ต้องจกเอาเนาะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้องจกเอาแบบนี้ ต้องค่อยๆ ไป พาทุกคนค่อยๆ ยองเอานะคะ ไปแฮงบ่ได้ เดี๋ยวกล้องมันส่ายนะคะ จกเอานำต้อเด้อ หาเงินไปซื้อตำบักหุ่งก่อนพี่น้องบัดเนี่ย อยากกินตำบักหุ่งก็ต้องหาเงินไปซื้อบักหุ่งเนาะค่ะ บักหุ่งอยู่นี่ก็กิโลละแพงแต่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่กลับเมืองไทยละเอามาโลด เอามาแล้วก็เอามาหลายๆ แล้วก็ขูดใส่ช่องฟรีซไว้ได้เด้พี่น้อง เอามาขูดใส่ช่องฟรีซก็คือช่องแช่แข็งล่ะค่ะ ต้อชาร์จแบตไปนำดีเนี่ย อันมีดกะของสายชาร์จ เดี๋ยวต้อแต่งแป๊บหนึ่งก่อน แต่งสายชาร์จแบตต้อก่อนแป๊บเดียวก่อน มันข้องมือต้อ ต้อก็สิเอากล้องไว้ตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาตั้งเนาะค่ะ บ่ได้ถือตั้ง เพราะว่าไว้ใกล้ๆ ตรงนี้หน้าอกเรานี่แหละ ต้อเอาโทรศัพท์เฮ็ดเด้อค่ะ บ่แม่นกล้อง บ่แม่นซื้อกล้องเด้อค่ะ บ่มีเงินซื้อดอกเด้อพี่น้อง เรื่องซื้อกล้องติดหน้าอกเนี่ยค่ะ ซื้อแล้วก็สิมาโหลดใส่โทรศัพท์อีก ก็สิมาหลายเรื่องหลายราว บ่มีเวลาดอกจ้ะพี่น้อง ก็เอาโทรศัพท์เฮานี่ล่ะค่ะ นะคะ เอาโทรศัพท์เฮานี่ล่ะเหน็บหน้าอกไปเลย ใส่ไม้เหน็บหน้าอกไปเลยนะคะ เอากระเป๋ารัด สายกระเป๋ารัดอีกเทื่อหนึ่งนะคะทุกคน มันก็จะได้ภาพมาลักษณะนี้นะคะ เพราะต้อบ่ได้เก่งเกี่ยวกับดอต้าเนาะค่ะ ดอต้าต้อบ่ค่อยเก่ง โหลดนั่นโหลดนี่เฮ็ดบ่เป็น คลิปนี้เห็ดงามมากค่ะพี่น้อง เห็ดงามคักอีหลีจ้ะ เป็นกอเป็นกอเลย บ่คิดว่าเห็ดสิเป็นกอจังซี่ เห็ดข้างทาง เวลาต้อนอนน่ะพี่น้อง มื้อใดต้อสิมาหาเก็บเห็ดแหม <laughs> ต้อต้องคิด คิดว่าต้อสิไปป่าใดดีนอ จั่งสิใกล้ถนน ขึ้นค่ะ ต้อคิดว่าสิไปป่าใดดีนอ จั่งสิใกล้ถนน บ่ได้แบกออกไกล บางทีคิดหลายจนนอนบ่หลับดี เพราะว่าเป็นโรคบ้าเก็บเห็ดเนาะ ลมวอยๆ มาแล้วค่ะ ลายตาบ่จ้าพี่น้องค่ะ คันต้อเฮ็ดหมุนกล้องแบบว่าบ่สต็อปไว้ก่อน ต้อหมุนนะ ต้อหมุนกล้องเลยบ่สต็อป เวลาสิหมุนกล้องไปใส่จุดอื่นก็ต้องสต็อปไว้ก่อนเนาะจ้า เพราะว่าคันซั้นมันสิลายตา เก็บมันเลยเนาะค่ะ ต้อกับมันคือกัน พี่น้องเห็นข้างหน้าบ่คะ เป็นหมอกเลยค่ะ หมอกมืด แต่ต้อก็บ่เก็บไกลทางดอกนะจ๊ะพี่น้อง ย่างวนๆเวียนๆอยู่นี่แหละจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่ง มันไหม้ มันไหม้แล้วก็ถืกฝนมันก็ซื่นขึ้นมาเนาะค่ะ ถ้าไหม้สิเฮาก็ตัดออกสิได้อยู่ค่ะ ทางร้านก็รับซื้อคือเก่าเนาะจ้า บ่เอาก็บ่ได้ เสียดายมันดอกใหญ่ ถอนขึ้นมา เอฟซีเบิ่งก่อน ว่าเขาสวยอวบขนาดใด ต้อบ่ได้ตัดขาเห็ดออกยาวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องตัดออกในส่วนที่แบบว่าเบิดเซลล์สกปรกจังซี่เนาะค่ะ จริงๆ อะ บ่ได้ตัดออกยาวนะคะ จกเอาใต้หญ้าก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันงาม มันอ่อนนำมันนะจ๊ะ โอเคเนาะค่ะ เอฟซีค่ะ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ ดูการเก็บเห็ดแบบเพลินๆ จะหมดหน้าเห็ดของประเทศสวีเดนแล้วเด้อจ้า ประเทศสวีเดนจะหมดหน้าเห็ดแล้วค่ะ เอฟซีก็เบิ่งประเทศอื่นต่อนะคะ ที่เป็นแบบว่าช่วงนี้ประเทศอื่นเพิ่นก็สิมีเห็ดออกอยู่เนาะค่ะ สวีเดนก็หมดหน้าเห็ดแล้วนะคะทุกคน ปลายปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังได้เก็บอยู่ ปลายปีก็ได้เก็บอยู่ค่ะ ปีนี้เก็บยาวนาน เก็บยาวนานอยู่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ